รับชมการถ่ายทอดสดในครั้งนี้ฝากกดแชร์ และรับชมอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อความเป็นมงคลไปพร้อมๆกันกับพวกเราทุกคนที่อยู่ที่
สวัสดีครับพี่น้องครับ คำมอสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ตอนนี้
อาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามแห่งนี้ครับ
รายงานสถานการณ์ งานบวงสรวงภาพยนตร์คายอ้อนะครับ
ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
ณ ลานประลัมพิธีสำนักงานบ้านพัก
เศรษฐีหยังบุ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ
อันถ่ายรูปเจ้าของนำแหน่เด้อให้ให้ถ่ายบ่
ฮะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า โอ้ศิลปิน มาหอดมาครบหมดแล้ว
ขณะนี้นะครับช้างทั้งสองเชือก ได้เดินเข้ามานะครับสู่
ใครเป็นใครก็ดูเอาครับพี่น้อง ตอนนี้ช้างมาแล้ว
ปรำพิธีนะครับโดยช้างเชือกแรกนั้น ศิลปินแห่งชาติครับพ่อปอฉลาดน้อย และท่านในห้างทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดม ได้ขึ้นบนหลังช้างนะครับในช้างเชือกที่หนึ่ง ในขณะนี้ครับ ถึงปั๊บนะครับช้างก็จะนั่งลงนะฮะ แล้วก็ ท่านประธานทั้งสองท่านนะครับ นะครับก็จะ ลง จากหลังช้าง ส่วนใน เชือกที่สองนะครับ ท่านประธานบุญมาพันดวงครับ
สร้างมาแต่สุรินทร์หมดแล้วมั้งมาพี่เนาะเป็นบ่ โอ้งางามแท้วะ
ขณะนี้นะครับ ท่านปอฉลาดน้อยนะครับพ่อปอฉลาดน้อยศิลปินแห่งชาติและในห้างทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมครับท่านเดินทางเข้ามา เป็นประธานนะครับ ในชุดที่หนึ่งก่อนนะครับและชุดที่สองจะตามมากับช้างเชือกที่สองนะครับ นั่นก็คือท่านประธานบุญมาพันดวงนะครับ นะครับ นั่นก็จะลงจากช้างนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวช้างทั้งสองเชือกนี้นะครับจะเดินกลับไปรับบอสโจ โยมนินนะครับและคุณแม่สุภาพ นะครับเป็นชุดที่สองครับ และก็รวมทั้งแขกผู้มีเกียรตินะครับ อีกสองท่านที่จะมาพร้อมกับ ขบวนที่สอง นะครับช้างจะเดินกลับไปนะครับ ท่านประธานบุญมาพันดวงครับเดินทางมาถึงที่นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านผู้ชมกำลังติดตามชมการถ่ายทอดสดครับ พิธีบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ ถ่ายทอดสดจาก อาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ขณะนี้นะครับช้างทั้งสองเชือกได้เดินกลับไปสู่ด้านหน้า ของ บ้านนะครับ คุณแม่สุภาพนาวงศา บอสโจ โยมนินนาวงศา และแขกผู้มีเกียรติอีกสองท่านนะครับ ที่ จะเดินทาง เข้าสู่ประพิธีบวงสรวง และขอต้อนรับคุณพิกุลพันดวงนะครับภริยาของท่านประธานบุญมาพันดวงนะครับ และให้เกียรตินะครับมาร่วมนะครับอยู่ในพิธีบวงสรวงในครั้งนี้ด้วยนะครับ ในขณะนี้นะครับใน ประพิธีนะครับก็มี ศิลปิน มากมายครับที่ เดินทางมาร่วมงานนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักแสดงนำของภาพยนตร์เรื่องนี้คายอ้อ อันประกอบด้วยเบล นิพาดาจากแกรมมี่โกลด์ และออฟสุรพลจากหมอลำไอดอลซึ่งจะเป็นนักแสดงเป็นคู่พระคู่นางครับ และแน่นอนที่สุดนะครับในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ต้องมีนักแสดงอื่นๆนะครับที่จะมาร่วม แสดงด้วยนะครับ อุ๋งอิง รัตนาภรณ์ครับ นะแล้วก็ ศิลปิน ต่างๆนะครับหลายๆท่าน นะครับของ คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง และก็รวมทั้งลำเพลินไอดอลโชว์นะครับ ขอเรียนเชิญอาจารย์สัญลักษณ์ดอนศรีครับ ครับสวัสดีอาจารย์สัญลักษณ์กรศรีนักประพันธ์เพลงชื่อดังของวงการลูกทุ่งหมอลำครับ ท่านอาจารย์สัญลักษณ์ก็เดินทางมาร่วมงานกับเราด้วยในขณะนี้นะครับท่านเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้กล่าวทักทายนะครับ ท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมอยู่ฝากกดแชร์นะครับไปตามกลุ่มต่างๆนะครับแล้วก็ไปที่หน้า Facebook เปิดเป็นสาธารณะเอาไว้นะครับเพื่อให้เพื่อนๆในโซเชียลของท่านได้รับชมภาพบรรยากาศนี้ไปพร้อมๆกัน
เชื่อมไฟฟ้าอยู่
ตัวเลขยอดขึ้นเรื่อยๆครับ
อยู่ไส มีอยู่บ่
จะแตะ เจ็ดพัน กว่าคนแล้วนะครับขณะนี้เราคาดว่าน่าจะถึงหมื่น
ไอ้บ่รู้จักเด้ มันโหลดบ่ได้เด้นี่ไอ้
สำหรับการถ่ายทอดสด งานพิธีบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องคายอ้อในวันนี้ครับ
เวลา
ขณะนี้นะครับ
ซื้อจั่งใดก่อ
บนหลังช้างทั้งสองเชือก
ซื้อจั่งใด
ชื่อว่าน้องเดียค่ะน้องเดียนัชชา
ขบวนที่สองที่
อ๋อจ้า
ค่ะ
จะเดินทางเข้ามานะครับ คุณแม่สุภาพ และบอสโจโยมนินนะครับได้ขึ้นบนหลังช้าง
มาแต่เหนือค่ะหนูก็เลย
เชือกแรก
ไปว่าทันหมู่
เดินเข้ามาแล้วนะครับ ท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ได้เห็นภาพไปพร้อมๆกันครับเป็นความยิ่งใหญ่และอลังการ ช้างนี่เปรียบเสมือนสัตว์คู่บ้านคู่เมืองนะครับของ ประเทศไทยของเรา ซึ่ง แน่นอนที่สุดนะครับ ความเป็นมงคลความยิ่งใหญ่ นะครับของพิธีกรรมต่างๆเราก็ใช้ช้าง ในการสื่อ นะครับแล้วก็รวมทั้งมาประกอบพิธีเพื่อความเป็นมงคลอย่างมาก นะครับ ขณะนี้นะครับจะเห็นได้ว่ายูทูบเบอร์ช่องต่างๆนะครับนักข่าวสื่อมวลชนให้ความสนใจนะครับไปเกาะติดตั้งแต่ช้างเนี่ยเริ่มเดินมาจากทางด้านหน้าของสำนักงานอาณาจักรของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่จริงๆครับ การ ทำพิธีในครั้งนี้นะครับ ตามฤกษ์ครับเก้าโมงพอดีนะครับสำหรับตั้งแต่แรก จนถึงปัจจุบันนี้นะครับนะครับเราดำเนินการไปเรื่อยๆและเราก็จะเข้าสู่พิธีบวงสรวง
สวัสดีครับพี่ เสียงเพลว โอ้โดนแล้วว่าย เห็นแต่ใน YouTube ล่ะ
ต่อไปนะครับ
เจ้
เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับที่เดินทางมาถึงแล้วในประพิธีเลยนะครับ
ผู้ใดโทร
ซึ่งขณะนี้ประธานในชุดที่หนึ่งได้เดินทางเข้ามา นั่งประจำที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอเรียนเชิญ เฮียหน่อย เฮียหน่อยจาก หมอลำไอดอลครับเฮียหน่อย นะครับสุชาตินะครับมาถึงที่นี่เรียบร้อยแล้วนะครับขอเรียนเชิญคุณสิงห์ณัฐภพชาเนตรครับขอเรียนเชิญที่ด้านหน้าเลยฮะ